ฉันเชื่อ ว่าเรามีจุดหมายเดียวกัน ต้องไปให้ถึงฝั่งฝัน จับมือกันก้าวไปอย่าเพิ่งท้อ ทุกอย่างต้องมีการเริ่มใหม่ ต้องไปให้ถึงจุดหมายไม่มีคำว่ายอม เราจะเป็นเพื่อนกัน สุขแค่ไหนทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อ จากกันไปใจอยู่ด้วยกันแค่มีฝันเหมือนกันก็พอเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป
ขึ้นบทเพลงบรรเลงเป็นของเพลงนี้เก็บภาพนี้เป็นความทรงจำของพวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะใกล้ ทุกแค่ไหน จะไป สิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรานี้คือเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้อยู่ด้วยกันจากกันไปแค่ไหนใจยังคงผูกพันบอกแค่พวกเรานั้นมีฝันเหมือนกันก็พอ สุขแค่ไหน ความ ทรงจำไว้
แล้วไป
แล้วไปด้วยกัน
ภาษาไม่ได้เลย ภาษาไม่ได้แล้วขัด
ฮะ
พอตีกลองจังหวะนี้ขัดล็อกไม่ได้ประสาน แค่มีฝันเหมือนกันก็ไม่ได้ แค่มีฝันแค่มีฝันเหมือนกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนคอรัสแล้วเพราะว่าอันนี้มันยากขึ้นนะลายยากขึ้นต้องเปลี่ยนคนคอรัส
ยากขึ้น มาเป็นส่วนโยนแล้ว
อันนี้เหรอ
ประสานยากขึ้น
เบสด้วย
จะยังลองได้อยู่ปะ
ลองประสานเนี่ย3 คน แค่มีฝันเหมือนกันก็พอ แค่
เหมือนกันก็พอ ได้
จากกันไป
ใจกันก็พอ
อาจจะ
ฝันเหมือนกันก็พอ
ใจอยู่ด้วยกัน
แค่มีฝันเหมือนกันก็พอ
แค่มีฝันเหมือนกันก็พอ
กันก็พอ
แค่มีฝัน
เราลองถูกปะ
เหมือนกันก็พอ ยังไงนะ ขอโน้ตหน่อย แค่มีฝัน
ประสานใช่ไหมของให้คนเนี้ย
เหมือนกันก็พอ แค่มีฝัน
เหมือนกันก็พอ
เหมือนกันก็พอ แค่ เหมือนกันโอ้ไม่ได้ กระโดดเป็นคอเบ็ดแค่มีฝันเหมือนกันก็พอแค่มีฝันเหมือนกันก็พอ จะขัดอยู่เรื่อยเลย